กินหรูอยู่แพง ค่าแรง สามร้อย ทุกวันนี้มีหลายคนที่ไม่ได้จนเพราะโชคชะตา แต่จนเพราะอยากดูรวยให้คนอื่นเห็น ค่าแรงวันละ สามร้อย แต่ซื้อของแพงเหมือนเงินเดือน สามหมื่น มือถือรุ่นใหม่ต้องมี รองเท้าแบรนด์ต้องใส่ กินร้านหรูต้องถ่าย รูดบัตรทีเกือบหมดวงเงิน แต่ทำเหมือนไม่เป็นไร เพราะอยากให้คนคิดว่าชีวิตกูโอเค แต่ความจริงคือ ข้าวสารยังไม่เต็มถุง เงินเก็บไม่มี ปลายเดือนต้องยืมเพื่อน แต่ก็ยังทำตัวเหมือนไม่เดือดร้อนอะไร ทั้งที่เดือดร้อนที่สุดก็คือตัวเราเอง อย่าลืมนะ ภาพลักษณ์มันเลี้ยงท้องไม่ได้ แต่ดอกเบี้ยกินเราได้จริง อย่าพยายามทำตัวรวยแข่งใคร ทั้งที่กระเป๋าเรารั่วทุกเดือน ชีวิตมันไม่ได้ต้องดูดีในสายตาคนอื่น มันต้องดีในบัญชีธนาคารของตัวเองต่างหาก ถ้าวันนี้ยังใช้เงินแบบไม่คิด สุดท้ายไม่ได้มีอะไรเพิ่ม มีแต่หนี้ที่มากขึ้นทุกคืน จำไว้นะ รวยภาพไม่ช่วยอะไร แต่รวยจริงไม่ต้องอวด